มันขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ของเราโรคเชื้อราอย่างสมมติสองหมื่นดอกนี่ไอ้สองหมื่นต้นนี่ รถผมนี่ใส่บางทีใส่แทบจะไม่หมด เพราะมันได้เยอะปริมาณเยอะ
สวัสดีครับพบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักดาวเรือง เราจะมาดูว่าดาวเรืองมีช่องทางการตลาดอย่างไร ราคาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง รวมทั้งการปลูกแต่ละฤดูกาล มีความแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันเลยครับเราไปพบกับเจ้าของสวนเลยครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่พี่อะไรครับ
ผมชื่อวรชิตครับ ชื่อเล่นชื่อว่าโฮ่
อยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่บ้านสกัดนาคครับ
อ๋อสกัดนาค
ครับ
ตำบลสุขไพบูลย์
ครับ
อันนี้เราทำอะไรครับ
อันนี้ทำดาวเรืองครับ
ดาวเรืองพันธุ์อะไรครับนี่อันนี้
อันนี้ตาบ้านก้านทองครับ
อ่า จะเป็นสีเหลืองสดไหม
อันนี้เขาจะเรียกสีสีส้ม ถ้าสีเหลืองไข่จะมีอีกอย่างหนึ่ง
สี อ๋อสีแบบ
สีเหลืองดอกคูณ
สีอ่อนกว่านี้
เหลืองดอกคูณจะเป็นอันนั้นสีเจ้าเขาจะเรียกสีไข่ ตัวนี้เขาจะเรียกเป็นสีส้ม
อืมแล้วมันต่างจาก จากพันธุ์อื่นยังไงครับ
มันคือความกลมและความแน่นของดอกเนี่ย มันจะมีอีกพันหนึ่งที่ว่าดอก มันเนี่ยพวกกลีบดอกมันจะใหญ่
อืม
มันมันมันจะใหญ่แล้วมันจะบาง มันจะไม่ไม่แน่นเหมือนตัวนี้ ตัวนี้ถึงเรากำได้มันก็ ออกมามันก็เป็นรูปทรงเหมือนเดิม
อ๋อ คล้ายๆมันจะทนกว่า
ครับ มันจะทนกว่า
อ๋อ
คือบางพันธุ์มัน อยู่กับพื้นที่ที่เราปลูกแล้วก็ช่วงเวลาหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝน
แล้วดาวเรืองนี่เราปลูกได้ทุกฤดูกาลไหมครับ
ปลูกได้ตลอดทุกฤดูกาลครับ
อืม
เพียงแค่ว่าเราจะปลูกถ้าปลูกซ้ำที่ซ้ำอะไรมันจะเป็นเรื่องยากนิดนึง
อืมอันนี้พี่ปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับนี่
อันนี้ก็อยู่ประมาณสิบไร่ครับ
สิบไร่ ปลูกพืชหมุนเวียนอย่างอื่นด้วยไหมครับหรือหรือดาวเรือง
ปลูกครับพอหมดจากนี้ก็จะลง พวกมันเทศบ้างลงแตงกวาลงถั่วฝักยาวคือสลับพื้นที่บางทีก็เป็นถั่วดิน
อันนี้เราเก็บ หลายมีดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับมีดที่สี่ที่ห้าแล้วครับอันนี้
อ๋อคือปกติดาวเรืองนี่เขาเก็บได้กี่มีดนะพี่
คือถามว่าได้กี่มีดนี่ มันขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ของเราโรคเชื้อรา
แล้วฤดูกาลไหนหรือช่วงหน้าไหนครับที่มันทำง่าย
หน้าหนาว
หน้าหนาวทำง่ายที่สุด
ครับหน้าหนาวทำง่ายที่สุดแต่ว่าราคาไม่ดี ช่วงประมาณจาก ช่วงลอยกระทงอะ
ครับ
หลังจากลอยกระทงไปราคามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม แล้วช่วงหน้าฝนนี่ปลูกง่ายไหมครับ อันนี้ช่วงเข้าหน้าฝน
ช่วงหน้าฝนปลูกง่ายแต่ว่า ถ้าฝน ไม่เว้นช่วงไม่หยุดให้นี่ก็ ปัญหาคือดอกไม้มันจะลายกลีบมันจะลายเพราะมันจะเป็นจุดขึ้นไว
อืมครับ
มันจะมีจุดมันจะไม่เหมือนอย่าง ช่วงหน้าแล้งนี้หน้าแล้งนี้ไว้สี่ห้าวันได้ก็ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรแต่พอเข้าหน้าฝนปุ๊บนี่
อืม
ปัญหาคือโรคเกี่ยวกับเชื้อรา
โรคเชื้อรา
ครับ
โรคส่วนใหญ่เขาเขาจะเป็นโรคอะไรของของ
โรคไอ้มันมันจะเป็นจุดอยู่ตามดอกเนี่ย
ดาวเรือง
มันจะเป็นจุดแล้วมันจะเปื่อยดอกมันจะเปื่อยเลย
อืม
เวลาเราแพ็คเราอะไรไปลูกค้าเขาจะไม่ชอบคือมันมันมันจะไม่ใสเหมือนตัวนี้
ครับ
มันจะออกเป็นลักษณะแบบเนี้ย
อืมครับ
มันคือกลีบกลีบมันจะเสีย มันจะเป็นจุดเป็นอะไรมันจะเป็นแบบเนี้ย
แล้วทีนี้มันมี มันมีเกษตรกรถามผมเยอะอยู่ครับไอ้เกี่ยวกับดาวเรืองเนี่ยเกี่ยวกับ การแก้ไขหรือ จัดการเกี่ยวกับพวกเชื้อราพวกแมลงครับมีมีมีวิธีการจัดการยังไง
มันก็พูดยากเนาะเพราะว่า
เออ
ผมไปที่วิ่งให้ลูกสวนนี่บางคนเขาก็ใช้ยาอ่อนยาถูกเขาก็เอาอยู่
อืม
บางคนใช้ยาขวดละเป็นพันเป็น ยังไงล่ะ คือมีทุกอย่างในร้าน บางทีมันก็เอาไม่อยู่บางทีมันยาบางตัวถามว่าชื่อเหมือนกัน แต่ว่าการใช้งานการฉีดแล้วผลมันแตกต่างกัน
อืม อืมครับ แล้วการปลูกการทำแปลงนี่เราเราปลูกห่างกันไหมครับ
ของผมนี่ ร่องสายน้ำหยดนี่ผมสามสิบ สามสิบห้าเซนความห่างต้นนี่จะตามสายน้ำหยดคือยี่สิบเซน
ยี่สิบเซน
ครับยี่สิบเซนแต่ว่าบางคนเขาจะปลูกร่องคู่ คือจะปลูกสองแถวติดตามสายน้ำหยด
อืม
แต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันสิ้นสิ้นเปลืองเม็ดเกินไปถ้าเราปลูกอย่างนั้น เพราะว่าถ้าพื้นที่ถ้าดินเรางามแล้วบางทีปลูกแถวเดียว มันได้เยอะกว่าปลูกแถวคู่เพราะแถวคู่บางทีมันงามแล้วมันไปอัดไปติดกัน
อืม
ปริมาณการได้มันก็สู้ว่าต้นเดียวแถวเดียวไม่ได้
อ่า
เพราะถ้าปลูกคู่มันจะไปสิ้นเปลืองอีกอย่างคือเรื่องเม็ดพันธุ์
อย่างด้านเม็ดพันธุ์นี่ เราเราเอาเป็นเบี้ยมาใช่ไหมหรือว่าเราเพาะเอง
เราเอาเป็นเม็ดมามาเพาะเองครับ
อ๋อเราเพาะเอง
ครับ
อืม
มาเพาะเอง เพราะว่าอย่างของผมนี่ผมจะทำดินไว้เองผมไม่ต้องซื้อตลาด
อ๋อเป็นดินของเราเอง
ครับดินคือผมจะเอาขุยมะพร้าวมาหมักกับขี้งัว
อ๋อ
คือผมจะมาหมักทิ้งไว้เป็นเดือน สองเดือนแล้วผมจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แดงๆเนี่ย
อ๋อครับ
ไว้เวลานั้นไว้เราเทใส่ไว้หมัก
ครับ
ไว้นั่นไว้เลย คือผมไม่ต้องซื้อดินตลาด
อ๋ออันนี้เป็นดินเพาะ
ครับนี่ดินเพาะ นี่คือหมูผมหมักเอง
อันนี้เป็นขุยมะพร้าว
ครับขุยมะพร้าวหมักกับขี้งัว
อืม
คือขุยมะพร้าวนี่เราต้องหมักไว้ก่อนเราจะไปนั่นเลยไม่ได้ แล้วเราก็จะไปผสมดินทรายผสม อีก ทีหนึ่ง
เราเพาะใส่ถาดใช่ไหมครับ
ครับถาด สองร้อยแปดสิบแปดหลุม
อันนี้
ใส่ดินอย่างนี้
อืม
เราใส่ดินงี้แล้วเวลานั้นเขาคนเพาะเขาจะใส่เม็ดไปเขาก็จะกดลงนี้กดลงแล้วเราก็เอาดินถมอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
ช่วงที่ผสมดินที่จะเพาะผมจะเอาน้ำใส่ให้มันมีความชื้นอีกนิดนึงแล้วผมจะไม่รดน้ำตอนที่ปลูกเลยให้มันอบให้เม็ดมัน
ครับ
คือมันไม่แฉะมาก
อืม
แล้วเราไม่ต้องรดน้ำพอเขาเกิดปุ๊บ เราก็ เริ่มเอาออกไปข้างนอกไปเรียงถาด
อันนี้ก็ใช้เวลากี่วันนะ
ใช้เวลา
ที่สามารถเอาลงลงหลุมปลูกได้
สิบห้าวันครับ
สิบห้าวันก็ปลูกได้ละ
ครับสิบห้าวันคือ
อืม จุลินทรีย์
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือเรา
เราทำเองหรือเปล่าครับ
ครับทำเองครับ
อืม
เพราะว่า ผมจะไปแช่กับขี้งัวแล้วปล่อยไปทางดินทางอะไรช่วยอีกรอบหนึ่ง
ปล่อยตามสายน้ำ
ครับปล่อยตามสายน้ำหยด
หยด ส่วนประกอบหลักๆมันมีอะไรครับ
มี ผงชูรสแล้วก็ไข่น้ำปลาแค่นั้นแหละครับ
อืมเราหมัก
ครับ
หมักหมักนานไหม
ก็ผมมีหัวเชื้อแล้วอย่างนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็แดงแล้วสามวันสี่วันนี่ก็เริ่มออกสีแดงสีนี่
อ๋อถ้าถ้าสังเกตดูถ้าเป็นสีแดงแบบนี้ก็ก็ใช้ได้เลยอืม
ใช้ได้ ครับ เพราะว่าถ้าทำนี่ผมอันขวดบางขวดมันไม่เป็นงี้ก็เราก็เอาไปทีผสมเอาไข่ใส่ใหม่
อ่า
เพราะว่าช่วงเราทำเราก็จะเอาขวดที่แดงแล้วไปใส่อีกประมาณแก้วหรือครึ่งแก้วคือเรามีมากเราก็ใส่มากมันก็จะเป็นไวคือมันถ้ามันมีหัวเชื้อมันอย่างนี้แล้ว
อ่า แล้วเราให้ตอนไหนครับ
ก็ให้ประมาณช่วงถ้าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เราให้ได้ทั้งวัน เพราะว่าคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะชอบพวกแดดพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
คือมันมันไม่เหมือนอย่างพวกน้ำหมักปลาพวกอะไรพวกนั้นเราจะให้ตอนเย็น
อ๋ออันนี้
แต่
อันนี้ปล่อยตามสายน้ำได้ตลอด
ปล่อยตามสายน้ำได้ตลอดทั้งวันเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือเขา
อืม
คือพูดง่ายๆว่าแสงนี่เขาต้องการแสงอยู่แล้ว
อ่าครับ
แต่เป็นถ้าเป็นพวกจุลินทรีย์อย่างอื่นที่ว่าเขาไม่ชอบแสงเราก็ปล่อยตอนเย็นช่วงประมาณสี่ห้าโมงเย็น
ครับ
เพราะผมจะมีน้ำหมักปลาอีกตัวหนึ่งที่ใส่
อืม คือปกติดาวเรืองนี่ เขาจะ เริ่มจากปลูกเลยครับมันใช้เวลากี่วันนะพี่ที่ที่ที่มันสามารถเก็บเก็บได้
คือช่วงระยะเพาะเม็ดพันธุ์นี่สิบห้าวัน สิบห้าวันลงหลุม
อ่า
จากสิบห้าวันก็ ลงหลุมไปอีกสิบห้าวันเราเด็ดยอด
อืม
เด็ดยอดให้มันแตกพุ่มแตกไหลออกมา
ครับ
ก็หลังจากเด็ดยอดแล้วอีกประมาณ หนึ่งเดือน
อืม
ได้เก็บผลผลิตก็อยู่ประมาณสองเดือน
สองเดือน
สองเดือนถ้าเกินมันมันขึ้นอยู่กับว่าหนาวร้อนมันก็อาจจะเกินนิดหน่อยหรือว่าอาจจะได้เก็บไว มันขึ้นอยู่อากาศอีกทีหนึ่ง
อืมแล้วเราเก็บ เริ่มจะเก็บเนี่ยเราเราเก็บได้ประมาณกี่ครั้งเออกี่มีดอะเนาะที่เขาว่า
ครับ
เออประมาณประมาณกี่ครั้งครับ
คือบางคนก็ได้ห้าหกมีดก็ จบ บางคนก็สิบกว่ามีด
อืม แล้วสมมุติไร่นึงเนี่ย เราจะได้ผลผลิตยังไงครับเขาตีเป็นดอกไหมหรือว่าเป็น
ตีเป็นดอกครับ เราต้องนับจำนวน ยอดช่อดอกที่ขึ้นมาถ้าถ้ามันเต็มที่สวยๆจริงๆอย่างเราเด็ดนี่มันจะขึ้นมาช่อแรกก็จะประมาณหนึ่งดอกก่อนเนาะมีดแรกนี่ ต้นละหนึ่งดอกต้นที่สองมันก็จะเพิ่มเป็นสาม
อืม
ต่อต้นเราจะเพิ่มเป็นสี่เป็นห้า ต่อต้นนะ
อืม
คือมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆปริมาณที่เราตัด
อืม
เพราะว่าอย่างผมปลูกนี่ผมก็อยู่ประมาณ ไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณห้าพันถึงหกพันต้นต่อไร่
การขายนี่เขาขายเป็นดอกเนาะ
ครับขายเป็นดอก
ดอกดอกเวลาเราส่งเราก็ส่งเป็นถุงแบบนี้ไปเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ
หรือหรือ
จะแพ็คแพ็คอีกอย่างหนึ่ง
อ่านี่คือแพ็คส่งตลาด
ครับนี่แพ็คส่งตลาดเราจะแพ็คแบบ
อ๋อเราจะเรียงแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับเรียงแบบนี้
อันนี้กี่ดอกครับ
อันนี้ห้าสิบดอกครับ
อืม
อันนี้ห้ามานี่อีกสิบ นี่คือส่งตลาด
ครับ
อย่างตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนี่ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ตอนนี้อยู่บาทสิบถึงบาทยี่สิบ
นี่คือเบอร์ศูนย์
ครับเบอร์ศูนย์
อ่า แล้วเบอร์ต่อไป ก็เป็นเบอร์หนึ่ง
เบอร์ต่อไป เป็นเบอร์หนึ่งคือของแผงผมจะ
แล้วก็จะลดหลั่นลงมาเรื่อย
ครับเบอร์หนึ่งแล้วก็จะเป็นเบอร์สองตัวนู้นกองนู้นเป็นเบอร์สอง
ๆอืม อืม
แล้วกองนี้จะเป็นเบอร์สาม
อืมครับ
แล้วเบอร์สี่คืออันนี้จะนับเราจะนับใส่ถุงถุงละร้อยร้อยดอก ตัวนี้คือเบอร์สี่
อ่าครับ
ถ้าเบอร์สามนี่เราก็แพ็คแพ็คใส่ถุงละห้าสิบดอกมันจะเป็นถุงเล็ก มันจะมีถุงเล็ก ใส่เล็กอย่างนี้
อืม ครับครับ
ถ้าเบอร์ใหญ่เราก็จะเอาถุงไส้เบอร์ใหญ่นี่อันนี้ตัวนี้คือถุงใหญ่
อืมครับครับ
ถุงเบอร์ใหญ่ มันจะมีถุงเล็ก
คิดว่ามันมีข้อดียังไงครับดาวเรืองสมมติเกษตรกรจะปลูกดาวเรือง
คือหนึ่งถ้าเราปลูกแล้ว มาโดนราคาเหมือนอย่างช่วงนี้คือเห็นเงินไว เพราะว่าหนึ่งเรานับเป็นดอกเราขายเป็นดอก
ครับ
สองเดือนเราได้เก็บผลผลิตคือถ้าเราทำได้คือทำได้สวยๆคือสองเดือนเราได้เก็บผลผลิต
อืม
สามวันเราเก็บสามวันคือไม่เกินสี่วันเราเก็บส่งตลาด สมมุติถ้าสวยๆก็ยังหมื่นสองหมื่นต้นนี่ก็ประมาณ หกหมื่นดอกขึ้น สองหมื่นต้นถ้าสวยๆนะ
อืม ครับ ได้ยินข่าวว่าพี่พี่รับลูกสวนด้วยถ้าเกิดคนสนใจที่จะปลูกแล้วก็ มาร่วมเนี่ย ได้ไหมครับ
ได้ครับเพราะว่าตอนนี้คือผมรับลูกสวนตลอด
อ่า
คือถ้าอยู่บริเวณอย่างเสริงสาง อย่างทางน้องกีทางคอนบุรี
อืม
คือเป็นทางผ่านไปทางนี้คือถ้าเลยไปทางนี้มันก็เลยไปโซนทางประคำอำเภอประคำไปนี่ก็
อืม
รับแต่ว่า อาจจะรับแค่โซนฝั่งแค่ติดโคราชถ้าไปทางนู่นมันก็
ไกล
ไกล
อ่าครับถ้าใครอยากติดต่อเบอร์อะไรครับ
ศูนย์หกสาม ห้าแปดศูนย์เจ็ดสามแปดแปดครับ
พี่อะไรครับ
พี่วรชิตครับหรือชื่อเล่นชื่อว่าโฮ่
อืมครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่ได้เลยเนาะ
ครับผม
อ๋อครับครับวันนี้ขอบคุณพี่มากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs>